เราไปด่าไงจะได้ดังด่าเยอะจะได้ดังใช่ไหม ด่ายิ่งออกข่าว นานแล้วเนาะ
จำไม่ได้แล้ว
มาก่อนการเลยมาก่อนการ ปากร้าย
แต่ใจ
ปากร้าย
ดี
จริงเหรอ
จริงค่ะ
จริงไหม
จริงค่ะ
จริงไหม
จริง
โอ้ รู้ได้ไงปากร้ายป่ะ ปากร้ายป่ะ ใจไม่ ปากร้ายป่ะ อ๋อแต่ไม่ได้ว่าปากร้ายนะอาจารย์แม่พูดตรงไงใครรับได้นะใจถึงใจนะใช่ป่ะคนตรงนะเนาะ ติดตามมานานหรือยัง
เกิน2 ปีแล้วครับ
เกิน2 ปีเองเหรอโหนึกว่า10 ปีแล้วนะเนี่ย <laughs> กอดหน่อย สาธุนะที่มานะอยู่ตั้งแต่แรกเลยเนาะ มาร่วมพิธีกันน่ะรู้ไหมเนี่ยเขาบอกว่าซุ้มเรามันใหญ่เกินเขาเลยไม่ให้ตั้งตรงนั้น ไม่ใช่ แม่ต้องโทษลูกๆนะเนี่ยมากันทำไมเยอะแยะเนี่ย เขาเลยไม่ให้ตั้งตรงนั้นเลยอ่ะ ไม่ใช่ตรงนั้นเขาจะให้รถเข้าออก ปีนี้เขาให้รถเข้าออกไงลูกเห็นไหม เราก็ต้องอำนวยความสะดวกเขาอย่าไปอคติติดลบใช่ไหม แม่พูดมากป่ะ แม่พูดมากป่ะ แม่พูดตรงป่ะ
ตรงครับ
ใจดีไหม
ใจดีครับ
ปากร้ายไหม
ร้ายครับ
นี่ตรงกับกูอีกเว้ย กูว่ากูตรงแล้วนะ มึงตรงกับกูอีก <laughs> ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ
พอใจยัง
พอใจแล้วครับ
โอ้ย บนเนี่ยได้เยอะเลยด้วย ตายแล้ว เกรงใจคนข้างๆมันนะแย่งเขาอะ เหรอก็บ่นเยอะไงย่าก็เลยต้องให้ไงไม่ให้เดี๋ยวมึงบ่นอีก ใช่ไหม มีหน้ามาปะ จะได้จำหน้าไว้ ทุกคนจำหน้าไว้นะ <laughs> ชื่ออะไร
โสรส
โสรสอยู่ที่ไหน
บางบอนครับ
บางบอนบ้านเลขที่เท่าไร ให้หวยหรือเปล่า <laughs> หยอกหยอก ชี้หน้าแล้วนะ มา <laughs> ชี้หน้ารู้กันรู้แค่ในใจพอนะ ว่ากูด่าว่าอะไร <laughs> อ่ะตั้งจิตแล้วนะแม่ไม่พูดเล่นแล้วนะแม่คลายเครียดเนาะแม่ไม่ได้โน้ตอุดมนะแต่แม่อยากให้ทุกคนมีความสุขนะใช่ปะเครียดปะโกรธปะ โกรธปะ ไม่โกรธนะเครียดปะไม่เครียดนะแม่ไม่อยากเครียดนะ
คนมาเยอะมากเลย
เครียดนะลูกมาปีที่เท่าไหร่ละ
ยืนไม่ยืนแบบล้นจะล้นถนนแล้วเนี่ย
ปีแรก ปีที่3 แล้วเหรอติดตามแม่จากที่ไหน
ครับ
เหรอติดตามเพราะอะไร
แวบมาแล้วก็
แวบมาแอบ ส่องทำไม ส่องเพราะอะไร เพราะอะไร
ส่องเพราะความแรง
แม่แรง แรง ดูในโซเชียลกับตัวจริงเป็นไง
ตัวจริงสวยกว่า
โอ้ตบมือหน่อย เอาหม้อไป ให้หม้อไปหนึ่งไป ชมว่ากูสวย <laughs> เอาไหม เอาหม้อไหมกูให้หม้อ <laughs> หัวเราะเพราะว่าไม่ได้อิจฉาเขาปะ ไม่อิจฉานะเพราะว่าเขาชมแม่สวยไง ใครก็ไม่รู้ไม่ชมเลยว่าเป็นปากร้าย กูไม่ให้หรอก เอา คนจริงกูให้จริงชมกูสวยจริง ติดตามกี่ปีนะ3 ปีจริงไหมจริงเหรอ จริงเหรอ
แน่สิ
ตบมือหน่อย ตบมือหน่อยนะคนหยอกๆนะเพราะว่าทุกคนเห็นแม่น่ากลัวใช่ป่ะในโซเชียลน่ากลัวไหม ไม่ ไม่ ไม่จริง ไม่จริง <laughs> ไม่จริงใช่ ก็แม่น่ากลัวแล้ว <laughs> พอมาเจอตัวจริงไม่น่ากลัวเลยใช่ไหมใช่ปะ ทำไมอ่ะ ไม่น่ากลัว พูดคำว่าน่ารัก น่ารัก น่า